สวัสดีครับผม วันนี้จะมาอัปเดต ต้นกล้าทับทิมนะครับผม หลังจากที่ได้ขยายออกจากถุงมา ได้2 อาทิตย์นะครับ แยกจาก ที่ถุงละ3ต้นก็เหลือต้นหนึ่ง2ต้นอย่างเงี้ยนะครับ นี้เอามาให้ดูกัน หลังจากที่แยกมาได้2 อาทิตย์นะครับ ก็ โตเยอะแล้วนะครับผม จากที่ตอนเราแยกนี่ เพิ่งมีใบ แท้ขึ้นมานี่2 ถึง 3 ใบนะครับ อันนี้ก็ โตมากแล้วนะครับผม ถ้านับจาก วันที่เพาะเลยเนี่ย ถึงวันนี้นี่1 เดือนกับอีก1 อาทิตย์นะครับ ก็ได้ทั้งหมด 33 ถุงนะครับผม เป็น ทับทิมที่ซื้อจากตลาดมากินนี่แหละครับผม แล้วผมก็เลยลองเอาเมล็ด มาเพาะดู ก็ สวยงามครับ เดี๋ยวหน้าฝนนี้ มิถุนายนนี้ก็น่าจะได้เอาลงปลูกนะครับ ถ้าเหลือรอดไปได้ พวกนี้ก็จะโดนฝนนะครับอยู่ตรงกับร่องน้ำร่องหลังคาพอดี ก็ไม่เป็นไรครับ ถือว่าแข็งแรงนะครับผม1 เดือนกับ1 อาทิตย์นับจากวันที่เพาะ ถือว่าโอเคครับ แข็งแรงสมบูรณ์ดี สำหรับคลิปนี้ก็ ฝากกดติดตามกด Subscribe ด้วยนะครับผม Yhong Forlife ครับ ขอบคุณครับ